รับคำท้าให้มากินทุกเมนูที่ร้านคุ้มสึนะ ซึ่งทางร้านเขาเคลมว่ายืนหนึ่งเรื่องข้าวหน้าเนื้อพ่นไฟ
ซึ่งเขามีทั้งหมดถึง 16 เมนูนะทั้งเนื้อทั้งหมูและแต่ละเมนูน่ากินมาก โอ้โหไม่พริกแห้ง
แล้วคือข้างบนพริกแห้งคือแบบจุใจมาก
เฮ้ยอร่อยมาก หอม เนื้อคือดีมากเนื้อเป็นเนื้อ brisket
คือคนไม่กินเนื้อหมูก็มีแล้วราคาเริ่มต้นแค่ 89 บาท สามชั้นหนึ่งดี
สามชั้นคือดีงามมาก
เขาบอกว่าถ้าเรากินหมด16ถ้วยอ่ะมันน่าจะประมาณ 4.4 กิโล อันนี้เป็นผันคอหมาล่าใช่ไหม
จัดจ้านมากพวกดูตีหม่าล่าที่เขาโรยมาดิคือแบบเข้มข้นมากอ่ะ
คือที่นี่ถึงเครื่องทุกเมนูนะ รับคำท้าให้มากินทุกเมนูที่ร้านคุ้มสึนะ ซึ่งทางร้านเขาเคลมว่ายืนหนึ่งเรื่องข้าวหน้าเนื้อพ่นไฟ
ซึ่งเขามีทั้งหมดถึง 16 เมนูนะทั้งเนื้อทั้งหมูและแต่ละเมนูน่ากินมาก ตอนนี้เขามีทั้งหมด 50 กว่าสาขาทั่วประเทศแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขามาเปิดสาขาใหม่คือสาขาพระราม 5 ที่เราอยู่กัน จะน่ากินขนาดไหนเผ็ดร้อนแล้วก็ยืนหนึ่งแบบที่เขาโมไว้ไหม
ที่สำคัญมาลุ้นกันดีกว่าว่า 16 เมนูของเขาเราจะกินหมดไหมนะฮะ เข้าไปดูกันเลยฮะ
ไปครับลุย
นี่ก็ได้มาแล้วนะฮะทุกเมนูของร้านคุ้มสึนะฮะซึ่งเขาเคลมเลยว่ายืนหนึ่งเรื่องข้าวหน้าเนื้อพ่นไฟแต่เขาไม่ได้มีแค่ข้าวหน้าเนื้อพ่นไฟนะคือเขาจะมีเป็นหมูพ่นไฟด้วยแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเป็นแบบหมูสามชั้นหม่าล่ามีเป็นโคชูจังแล้วอีกรสหนึ่งก็คือผัดกะเพราก็คือตอบโจทย์คนไทยด้วยเลยครับผม
ครับ คือปกติจะเป็น Delivery แต่ว่าที่เนี่ยสามารถเข้ามานั่งกินได้เลยตกแต่งร้านสวยงาม
เราไม่ได้มากินกันแค่2คน16 เมนูเรามากินคนละ16 เมนู16 เมนูเลยมาดูกันดีกว่าว่าเลยกินหมดไหมนะครับวันนี้
แค่อยู่บนโต๊ะนี่ก็18ถ้วยแล้วฮะเริ่มต้นที่เมนูแรกป้อง
อันนี้เป็นเนื้อออสเตรเลียพ่นไฟนะฮะโอ้โหแล้วคือข้างบนพริกแห้งคือแบบจุใจมาก
โหไม่พริกแห้ง เฮ้ยอร่อยมาก หอม
แล้วชามนี้ราคาแค่109 บาทนะฮะ
คุ้มมากแต่มันข้าวหน้าเนื้อ เนื้อคือดีมากเนื้อเป็นเนื้อ brisket
ในชามจะมีกระเทียมฝานกับพริกแห้งคือเนื้อพ่นไฟเนี่ยมีความเผ็ดมีความเป็นไทยนะ
หมด อย่างฟิน แบบนี้กี่ชามก็ไหว โป้งต่อไปเป็นเนื้อออสกิมจิ นี
มา
่
เดี๋ยวออสกิมจิยังไม่หมดกับทางเนื้อนะ
ใช่
อันนี้ราคา119 บาทมั้งฮะชามนี้ ให้ดูความกิมจิ อันนี้ใส่เขาห้ามพลาดเลย
ใช่
ฝากสั่ง เนื้อกิมจิอ่ะมันจะมีความแบบเปรี้ยวเค็มหวานของกิมจินะ แล้วก็จะมีผักให้เยอะหน่อยแต่รสชาติ texture จะต่างจากเมื่อกี้คือเผ็ดแซ่บพ่นไฟอ่ะ
ตอนนี้รู้สึกเหมือนเขาผัดกิมจิมาไม่เปื่อยเกินไปด้วยมันจะมีความแบบเหมือนกินกิมจิคู่กับเนื้อย่างอยู่
อันนี้เป็นหมูสามชั้นพ่นไฟนะฮะ คือคนไม่กินเนื้อหมูก็มีแล้วราคาเริ่มต้นแค่89 บาท สามชั้นจริงๆให้ดูสามชั้น
สามชั้นคือดีงามมาก เป็นผมเลือกเป็นสามชั้นนะ
ผมชอบสามชั้น เห็นอย่างเงี้ยถ้วยหนึ่งประมาณ280 กรัมเป็นข้าว180แล้วก็เป็นเนื้อประมาณ100 กรัมนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเรากินหมด16ถ้วยอ่ะมันน่าจะประมาณ 4.4 กิโล
หมด อ่ะต่อไปบ้องสามชั้นกิมจิบ้อง
สามชั้นผัดกิมจินะ
ใช่
ดูหน้าตาคือแบบดูนัวมาก
ผมว่าเมนูที่เป็นสามชั้นกับกิมจิอะบ้องมันน่าจะเกิน280กรัมนะ
เพราะมันเยอะเนาะ
ใช่ใช่
หมดไปฟรี
ผมเบื่อกลัวลง
วัยรุ่นเริ่มบวงเลย อันนี้เป็นเนื้อสับหม่าล่า
เอ๊ะผัดกะเพราบ้าง อ๋อเนื้อสับอ่ะ
ใช่เนื้อสับหม่าล่านะฮะเนื้อสับก็มี
นี่ฮะ ว่าหม่าล่าคือชาจริง
ใช่แล้วเขาผัดแบบสไตล์ไทยคือมีกระเทียมฝานมีอะไรเข้ามาด้วยมันทำให้แบบคนชอบเครื่องเทศชอบแบบกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยคือดีมาก
วางมาเขาใส่ยาชาด้วยนะตอนผัดอ่ะ
อ๋อมันเลยลิ้นมันเลยชาไม่ได้ชาจากหม่าล่าใช่ป่ะ
ใช่เหรอ มา ไอ้ยาชามันน่าจะแพงกว่าหม่าล่านะ ต่อไปเป็นหมูลมควันนะฮะแล้วเขาจะมีท็อปปิ้งเป็นไข่ดองให้ด้วยอันนี้คือต้องสั่งแยกเอานะนี่ โหไข่ดองเขาคือน่ากินมากอ่ะอันนี้ทีมงานผมบอกว่ากลับบ้านสั่งกินตลอดนะ
อืม ลองกินแค่ไข่ดองเลยนะ
อย่างนี้เลยอ่ะเอาเป็นไข่ดอง16ถ้วยไหม
เออแบบนั้นแป๊บเดียวหมดแล้ว ตุดจะนัว คือแบบมันๆนะ แล้วคือพอดองมันทำให้ไข่เขาดองจนไข่แบบเซ็ตตัวแล้วอ่ะ
ไอ้หมูลมควันก็หอม
อืม
มา
นี่นะสันคอพ่นไฟ
ไปสู้
เออ
หมูสันคอเป็นหมูสันคอสไลด์นะนุ่มไม่แพ้สามชั้นเลย
อืม ใช่ใช่ มันไม่เลี่ยน มันนุ่มมันไม่เลี่ยนมันเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่อยากกินมันมาก
ผมสั่งสันคอหม่าล่าครับให้แม่
อืม
สันคอคือมาเป็นแผ่นๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราใช้หมูเกรดดีด้วย
เจ็ดใกล้ครึ่งทางแล้วบ้าง
เมนูที่8เอาตรงหน้าเลยไหมอันนี้เป็นสามชั้นโคชูจัง
อ่า
ยังไม่เคยกินนะสามชั้นโคชูจัง
อืม
อร่อย
อืมเขาจะโรยงาขาวมาด้วยป่ะ
ใช่แล้วมันคือกลิ่นของพริกเผาเกาหลีอะโคชูจังอะ
อืม
คืออร่อยเลย
สามชั้นโคชูจัง
คือต้องบอกเลยว่าเห็นถ้วยอย่างเงี้ยมันเรียกว่ากุกล่องข้าวน้อยค่าแม่แท้จริง
โอ้ เยอะเยอะเยอะฮะเยอะ
ไม่น้อยนะ
จริงมันอาจจะ500อะไร
อีแปดละอีกครึ่งเดียวมัน
เออ จริงๆเรากินคนละแปะก็ได้นะ
ไม่เพื่อการแข่งขัน
อืม อืม
สันคอหมูโคชูจัง
แน่
ลุยไปทีเดียวเลย ต่ออันนี้ก็นั้น
อืม อืม สันคอกะเพรานะครับ
มาลองแบบผัดกะเพรากันบ้าง อือหือ
ทำได้ดี
กะเพราเขาก็อร่อยนะแล้วดูดิแบบมีกระเทียมฝานมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หมดไปสิบหมดไปสิบ
เอาอะไรที่รสไม่จัดกันไหมผมว่ากะเพรามันเผ็ดเหมือนกันนะนี่แล้วกันสันคอหมาล่า
อันนี้เป็นสันคอหม่าล่าใช่ไหม
จัดจ้านมากพวก ดูตีหมาล่าที่เขาโรยมาดิคือแบบเข้มข้นมาก
คือที่นี่ถึงเครื่องทุกเมนูนะ
คำเดียวก็ชาแล้ว
อันนี้เผ็ดนะ
รู้แล้วกะเพราเขาเกลี่ยพริกออก
กะเพราอันเดียว
โหดูสามชั้นในกะเพราเขา
น่ากินมาก แต่ผมว่ากะเพรากินง่ายกว่าหม่าล่า
อืม
เดี๋ยวออสเตรเลียหม่าล่านะ
อุ้ยแล้วมันเหลือแต่หม่าล่าแล้วมั้ง
ไข่ดองไงช่วยได้นะฮะ ไข่เอาดองมาแข็งด้วย
เป็นไงช่วยไหม
ช่วยได้เยอะ
เผ็ดด้วย
พูดต่อไป
ตามชั้นหม่าล่าไหม
ได้มา
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาให้สุดเลย
เอาให้จบที่หม่าล่านะ เนี่ยถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านมาแล้วเยอะไหมชามนึง เยอะ
เยอะมากแน่น
คุ้มเลยเนี่ยเจ้าของร้านกินแค่วันละถ้วยนะหุ่นเป็นอย่างนี้เลย
บุลลี่เหรอ
เฮ้ยบุลลี่
เดี๋ยวก็ไม่ได้ออกจากร้านหรอก
คือมันถ้วยมันดูเป็นอย่างเงี้ยแต่ความจริงถ้วยมันหนักคือผมเผลอสั่งไทยXL กลับไปให้แม่ที่บ้านเนี่ย ใช่ไหมผมว่าแม่ผมมากินไม่หมด
ไม่น่าหมด
ไม่หมดแน่ๆ
ต่อไปเมนูที่15
อันนี้คือกะเพราเนื้อออส
โอเคมากะเพราเนื้อออส
คือดูเนื้อออสเขาพอไปผัดแล้วมันจะ ละลายเป็นเส้นๆแบบนี้นะ คืออร่อยมากเป็นเนื้อ brisket อืม อืม อันนี้เป็นเนื้อสับผัดกะเพรานะฮะ คือผมชอบเนื้อสับผัดกะเพราของเขานะคือมันมีความหอมอะแล้วกะเพราก็ใช้แบบเป็นกระเทียมฝานเป็นพริกเป็นอะไรเงี้ย พอผัดเข้าไปแล้วมันจะหอมมากพอผัดรวมกับเนื้อสับอะ
เราคือต้องบอกว่าเป็นผัดกะเพราที่ไม่ต้องใส่น้ำปลาพริกเพิ่มเค็มความเผ็ดความนัวอยู่แล้วรสชาติกลมกล่อมไม่ต้องใส่น้ำปลาพริกเพิ่ม อันนี้คือเมนูใหม่ของเขาพริกเกลือเป็นเนื้อพริกเกลือ
เนื้อสับผัดพริกเกลือนะ ดูกระเทียมฝานนะฮะ
อิ่ม
ไม่อิ่มก็แปลกแล้ว ถึงก็เมอไปคำสุดท้าย
17
17ถ้วย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย
เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยเยี่ยม ตอนแรกเห็นตอนทำนะมองกระจอก ถ้าแค่นี้
พอมายกจริงเฮ้ยมันมีน้ำหนักว่ะ
มันหนักเลย
เมนูใหม่ของเขาโป้งพริกเกลืออะไรเงี้ยคือเขาจะเอาเนื้อไปคั่วจนแบบแห้งๆเกรียมๆเลยนะ
มีเหมือนพวกพริกเจียวกระเทียมเจียวกรอบๆนะแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะใส่ท็อปปิ้งลงไปด้วยกระเทียมฝานแล้วไปผัดอีกรอบนึง
ครับก็แนะนำเลยนะครับร้านคุ้มสึนะครับอยู่ที่ไหนก็สั่งที่นั่นได้แต่ว่าถ้าใครอยากนั่งกินที่หน้าร้านอันนี้อยู่ที่สาขาพระราม 5
เป็นสาขาเปิดใหม่ผมบอกเลยว่าคุ้มสุดนี่คือคุ้มสุดจริงๆฮะโอเค
โอเคงั้นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปตั้งกล้องก่อนด้วยสัตว์